น้ำมันรั่ว น้ำมันล้นเลย ล้นออกคาบู ล้นทั้งสองที่เลย ทั้งก๊อกน้ำมัน ทั้งคาบู จะได้น้ำมันฮะ เทเก็บไว้หน่อย โอเคสวัสดีครับพบกับช่างวุฒินะครับ วันนี้เราก็จะมาแก้ปัญหา เครื่องตัดหญ้านะครับ ปัญหาอีกแล้วครับผม รุ่น 411 นะครับ แจ้งว่า น้ำมันล้นคาบูครับ เพื่อนบ้านเอาไปตัด น้ำมันเหลือ ไหลทิ้งหมดครับ ก็เราจะมาแก้ปัญหาเพื่อนอาจจะมาดูที่คาบูนะครับผม เขาว่าเพื่อนบอกก๊อกน้ำมันก็รั่วนะ อันดับแรกเราก็รื้อกันเลยครับผม กับการแก้ปัญหา แบบบ้านๆทั่วไปนะครับ ไม่เป็นอันนึงก็เป็นอันนึงแล้วครับเครื่องตัดหญ้า นี่ก็4 มิลครับ เห็นไหม มันล้นเมื่อกี้มันไหลล้นออกมานี่เลยนะครับ ต้องเปิดน้ำมันทิ้งสักหน่อย เดี๋ยว เปิดนี่กันครับ หาอะไรมาลองดีกัน นะครับ เข็มน้ำมันเป็นอะไรหรือเปล่า ที่จริงมันต้องถอดออกมาล้างให้ดีนะครับ ไอ้เข็มนี่แหละมันก็ทำให้ปิดน้ำมันไม่อยู่ก็ได้นะครับ คงต้อง หาวิธี ปั่นดูแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเอา ไม้ลูกชิ้นลองปั่นดูนะครับ ว่ามันจะได้ไหม เดี๋ยวคงต้องใช้ไม้ลูกชิ้นลองดูนะ ตัดออกแค่นิดนึงนะครับ มันแหลมกันไปคิดว่านะครับ เอาลงมาปั่นต่อครับ ปั่นสักรอบสองรอบสามรอบอยู่นะ โอเคครับ ก็ ตัวนี้เอาขึ้นมาดูด้วยก็ดีครับ มันตันไหม ส่องดูไม่ตันนะ ทะลุอยู่นะ ทะลุก็ ประกอบไปครับ โอเค แล้วก็ ตั้งไว้เหมือนเดิมครับ ไม่หายนะ อันนี้ก็สะอาดดีอยู่นะ ก็ยังใช้ได้สะอาดดีอยู่ครับ ส่วนตัวนี้ก็ มันไม่น่าสึกนะ คือดูแล้วมันก็ยังได้อยู่ ลองดูก่อนหากมันไม่อยู่เราก็คงอาจจะต้องได้เปลี่ยน ตัวเข็มอุดน้ำมันใหม่นะครับ และก็จะ แล้วเขาว่าตัวนี้รั่วด้วยนะ เปลี่ยนตัวนี้ด้วย เดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ มันไม่อยู่น้ำมันออกหมดมันก็น่าจะเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ ครับประกอบกันนะครับ ใส่ ตัวนี้เข้าไปที่เดิมครับ ถนัดไหม ก็ล้างแบบไม่ถอดนะครับล้างแบบพอให้มัน ที่จริงถ้าล้างทุกระบบมันก็ต้องถอดออกมานะครับ ถอดออกมาให้ดีนะ
เจ้าไปถามไปผมรำคาญเจ้าก็รู้ว่าป่ามันบอกแวะๆอยู่เนาะ ถ้าบอกทุกฟังหรือหมายถึงว่ามันต้องเป็นแบบนี้ ไปหาหมู่ ไปหาหมู่น่ะ หมู่ก็เลยมันเห็นยังเลย ถ้าบอกทุกฟังน่ะบอกไปฟัง ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ให้ลองไปลองดูนะยาย ให้เอาไปลองดูถ้าไม่ได้ก็เอากลับมาอีก เฮ็ดแบบนี้ก็ เพราะว่าอาจจะหาว่าดูไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเราจะลองเติมน้ำมันดูว่ามันรั่วไหมครับ ใส่น้ำมันดูนะครับ โอเค รั่วนะลองเปิดให้มันลงไปก่อนครับ มันมารั่วที่ก๊อกแล้วครับนะ ตอนแรกมันออกปากคาบูนะตอนนี้ปากคาบู มันนิ่งแล้วนะ มันออกที่ไหนอีก โอ้มันรั่วจากข้างบนนะครับ สายน้ำมันมันเนี่ย ตรงนี้ครับ ซึมเลย เนี่ยเต็มเลย สายน้ำมันมันไม่อยู่ มันไม่ตรงรุ่นมันนะครับสายน้ำมันตัวนี้ มันก็เลยไม่อยู่ อันนี้ปิดก๊อกไว้เนาะ ปิดก๊อกแล้วเด้ตอนนี้ ปิดก๊อกเรียบร้อยโอ้ในหาน้ำมันยังหยดเลยฮะเนี่ย ทิ้งเลยโอ้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องมาแก้ เพราะว่าตัวนี้มันหยุดแล้วนี่ ตอนแรกมันมีเศษอะไรไปอุดมันเนาะ มันไม่ล้นแล้วครับตัวนี้ เราก็ต้องมาแก้ตัวนี้แหละทีนี้ เอาใหม่ ปัญหาก็เนี่ย มีจุกจิกบ้างนิดหน่อยนะ กลัวมันขาด ครีมหนึ่งนะ ออกได้นะครับก็จะออกได้ก็รักทุเล เนี่ยมันซึมมันย้อยนี่ เอานั้นนะ ได้เปลี่ยน เอา มันเป็น เขาน่าจะเอาสายของมอเตอร์ไซค์มาใส่นะครับเนี่ย คิดว่า มันก็เลยทำให้น้ำมันมันปิดน้ำมันไม่อยู่ น้ำมันก็เลยไหลลงนะครับเนี่ย เห็นไหม
ใช่ละ
ดู
พอทีวี
ใช่เลยฮะมันไม่อยู่เพราะว่ามันไม่ใช่ของมัน
พอทีวีก็ต้องหาเขามากิน
เวลาปิดมันแตกมันเปื่อยครับ ก็คงจะต้องใช้เป็นรุ่นของมันนะครับ มันถึงจะชัวร์ แล้วก็ การรั่วก็จะไม่รั่วนะ มีขายตาม Lazada ทั่วไปนะครับ ผมของัดขึ้นนะ เนี่ย ปัญหาน่าจะเกิดจากตัวนี้แหละ ตัวก๊อก เดี๋ยวเราแก้ตัวนี้ก่อน แก้ตัวนี้ได้ถ้าก๊อกไม่ได้เราก็ค่อยว่ากันใหม่ เอานี้ให้ได้ก่อนเนาะ เราก็ไปหาเล็มๆของเก่าเนาะ เพื่อมาใส่ตัวนี้ แก้ขัดให้เพื่อนไหม ก็จะเอามาเสียบไปเลยนะ เสียบตัวบนก่อนนะ มันจะอยู่ไหมตัวนี้
วาง วาง
ตัวนี้มันก็ลงล่าง
มึงหนาด้วย
มันจะสั้นไปหรือเปล่า
มึงหนาคนรอเลย
ถ้าสั้นแล้วก็ต้อง สั้นไป ไม่จบแล้วตัวนี้ หรือว่าเราจะเอาตัวนี้ไหมใส่ดี ใส่ได้ไหม ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ แต่มันก็ต้องมีตัวรัดนะ เราบีบตัวรัดให้มันแน่นๆกัน เผื่อไว้ให้มันรัดให้ เป่าทำความสะอาดหน่อยนึง ตัวรัดล่างก็จะสุดประมาณ ข้างล่างมันได้ไหมลองดู ข้างล่างมันตัวใหญ่นะ บนมันเล็ก ได้ขยายได้ เอาสายรัดตัวไหนดีตัวนี้นะ ตัวนี้แหละ ถ้ามันไม่ได้ก็บีบเข้าไปนะ บีบให้มันรัดนะ ประยุกต์ไปนะครับ แล้วก็ ตึงๆมันให้มันแบบ รัดแน่นๆก่อนเวลาเราใส่มันก็ ค่อยจะบีบดีนะ หักเฉยตัวนี้ ก็ หักก็น่าจะได้หักตัวใหม่ นะ โอเคเลย โอเคตัวนี้มันหักเราไม่เอาตัวใหม่ให้เพื่อนครับ ทำแบบเดิมอีก อันนี้พอเราก็ดึงให้มันไม่ ดึงเขามันเข้าไปเนาะ เข้าไหม เข้าอยู่ครับเข้าอยู่ โอเค ยังไม่พอ สงสัยต้องได้ไปหาสายรัดใหม่มันมาแล้วครับ แต่อันนี้ก็ได้อยู่ตัวนี้ เขาก็เอาเข้าแล้วเราก็ ดึงรัดลงไปหน่อยก็น่าจะได้อยู่นะอ้าว ได้ไหม ได้มัน แคบหน่อยนึงก็ ยังไง ลงแล้วครับ แล้วก็ หมุนตัวนี้ลงเข้าไปหน่อย ก็บังคับมันเข้าไป โอ้โห กล้องก็จะตกครับ ที่จริงมันต้องมีตัวบีบรัดนี้นะมันถึงจะอยู่ดีนะ เอาใหม่ครับ งั้นเอาตัวนี้ลงไปก่อน นะเอาบีบทั้งอย่างนี้เลยนะ ลองดูครับ จะได้ขยายไปด้วยกัน จังหวะไม่ได้ครับ
บอกให้ซาแดกกลับบ้านไปซาแดกมันบอก กลับบ้านเดี๋ยวนี้มันว่า
เอาละ เข้าละ
เขาบอกให้คิด เขาบอกให้มาให้
ลงไปแล้วครับ ตัวนี้ก็จะงอเข้าอย่างนี้นะ ได้ไหม ได้อยู่นะ
กลับบ้านตอนนี้สิทราบแบบบอก
โอเค
หาตรงไปใต้ดอกไม้พอดีเลย
แล้วก็เอาตัวนี้ไปรัดไว้นะ อยู่นิดๆหน่อยๆ
นั่นละอันดี
ก็น่าจะได้อยู่นะ
อันดีไปนั่งเอากินน้ำ
เติมน้ำมันดูกัน เอามือแตะๆดูมันรั่วไหม ไม่รั่วนะ อันนี้ก็มีน้ำมันหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคน่าจะอยู่แล้ว ไม่มีอะไรรั่วออกแล้ว ใช่ไหม เปิดนะ ที่เหลือก็ประกอบเข้าลองดูนะครับทีนี้ ลองดูลองทำงานดูเนาะ ก็ มืดเลยนะฮะ ก็จะหาอะไรมาได้ ก็ประกอบ เช็คโดยรวมแล้วแก้ไข แล้วก็จะมาใส่ อันนี้ตรงร่องนี้ครับ ตรงนี้ โอเคตรงแล้วครับ ก็จะหมุนปิดนะ ก็จะสตาร์ท ไม่มีน้ำมันแล้วนะ เช็คแล้ว ไม่มีครับ ไม่มีน้ำมันแล้ว โอเค สตาร์ทลองดูครับผม ก็ ปิดโช้คไว้ก็แล้วกัน เปิดสวิตช์แล้วนะ โอเคนะ ลูกเร่งก็ขึ้นดีอยู่ครับ ได้แล้ว โอ้สายดับขาดเนาะ โอเคก็เป็นอันว่า แก้ไข โดยการ เปลี่ยนสายนี่นะเช็คแล้ว น้ำมันก็ไม่มีแล้วครับ แก้ไขแบบลวกๆบ้านๆ ไปใช้งานไปนะ ตัวนี้ก็ ไม่มี แล้วนะตัวนี้ก็ ไม่มีโอเคครับผม ลองใหม่อีกทีนะ ติดไหมนะ ก็ โอเคเดี๋ยวบัดกีสายเพื่อนทำสายของเพื่อนขาดครับผม ขอบคุณที่รับชมครับยาวพอสมควรเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ